วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักมอเตอร์ไซค์ลุยๆ ที่หลายคนเรียกว่า รถใช้งานสุดคุ้ม แต่พอได้ลองขี่จริงกลับให้ feel สนุกเกินราคาอย่างคาดไม่ถึง นั่นก็คือ Lifan Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่คราวนี้บอกเลยว่า Lifan จัดเต็มทั้งดีไซน์ ความทนทานและสไตล์รถลุยแบบใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองวิ่งชานเมือง หรือเอาไปลุยทางฝุ่นเบาๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์แบบครบเครื่องในงบที่ใครก็เอื้อมถึง อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือดีไซน์ของ Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เน้นความดุดันแบบรถแนว street adventure ไฟหน้าโดดเด่นแบบทรงกลมทันสมัย ให้ลุคคลาสสิกผสมความลุยๆ ในแบบที่หลายคนมองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นรถแนวใช้งานที่ไม่ธรรมดา ถังน้ำมันดีไซน์บึกบึนดูมีมิติ มาพร้อมการเก็บงานของตัวถังที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยกว่ารุ่นก่อนๆของ Lifan จนหลายคนอาจคิดว่านี่คือรถแบรนด์ราคาสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ เบาะนั่งของ Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกแบบมาให้กว้างและนั่งสบายจะขี่คนเดียวหรือซ้อนสองก็ยังจัดท่านั่งได้ค่อนข้างดี ไม่ปวดหลังง่ายๆส่วนแฮนด์บาร์ที่ค่อนข้างสูงและกว้างทำให้ท่าทางตอนขี่เป็นแบบลุยๆควบคุมง่ายเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถสำหรับวิ่งในเมืองแต่สามารถเผื่อไปเจอถนนไม่ดี หรือเจอหลุมบ่อแบบฉับพลันได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องสมรรถนะ Lifan Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบคาร์บูเรเตอร์ที่เน้นความทนทานมาก่อนแรงปลาย แม้จะไม่ได้แรงสุดในคลาสแต่บอกเลยว่า feel ขี่จริงๆ มีความ smooth และลื่นไหลอย่างน่าประทับใจ รอบต้นดึงดีออกตัวฉับไวเหมาะกับการซอกแซกในเมือง และการเร่งแซงความเร็วช่วง สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าทำได้ดี ไม่มีอาการรอรอบหน้าหงุดหงิดเหมือนรถคาบูหลายคันที่จูนไม่ลงตัว แต่ Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ กลับมาแบบจูนมาค่อนข้างดีติดมือและควบคุมง่าย โดยเฉพาะคนที่ชอบเครื่องยนต์แบบเรียบง่ายซ่อมง่าย รุ่นนี้ตอบโจทย์มาก ระบบเกียร์เป็นแบบ ห้า สปีด เข้าเกียร์นุ่มไม่สะดุดง่ายตำแหน่งเกียร์ค่อนข้างแม่นใครที่เคยลองรถ Lifan รุ่นเก่าๆแล้วเจอเกียร์แข็งรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือว่าพัฒนาไปอีกขั้นการเปลี่ยนเกียร์ให้ความรู้สึกลื่นกว่าที่คาด และเมื่อรวมกับน้ำหนักตัวรถที่ไม่หนักเกินไปทำให้การควบคุมโดยรวมรู้สึกกระฉับกระเฉง ในส่วนระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโกปิก และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่ให้ความนุ่มกำลังดี ไม่เด้งจนเกินไปและไม่ยวบจนเสียความมั่นคง เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายสุดๆ จะวิ่งถนนคอนกรีต หรือถนนลูกรังเบาๆ ก็เอาอยู่สบายใครที่ต้องขี่ข้ามจังหวัด หรือเจอเส้นทางสมบุกสมบันบ่อยๆ จะรู้สึกถึงความทนทานที่ชัดเจนขึ้น เรื่องเบรก Lifan Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ซึ่งในงบประมาณของรถแนวนี้ถือว่าเพียงพอ เบรกหน้าให้แรงเบรกที่ค่อนข้างมั่นใจ ควบคุมง่ายน้ำหนักเบรกกำลังดีถึงแม้ไม่มี เอ บี เอส แต่ด้วย power เครื่องที่ไม่แรงจนเกินไปทำให้การคุมรถทำได้ง่ายและปลอดภัย แต่ถ้าคุณเป็นสายลุยหรือชอบเบรกนิ้วเดียวแบบจิกๆอาจจะต้องปรับจูนสไตล์การเบรกสักเล็กน้อยเพื่อให้คุ้นมือ การประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่เน้นความทนและไม่กินน้ำมันมาก ทำให้วิ่งได้ไกลและประหยัดค่าน้ำมันสุดๆ ค่าเฉลี่ยการใช้งานจริงอยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรแล้วแต่สไตล์การขี่ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากสำหรับรถแนวนี้ เหมาะกับคนที่ต้องใช้รถเดินทางประจำวัน วิ่งส่งงานหรือทำงานต่างจังหวัดที่ต้องใช้ระยะวันละ สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร เป็นประจำรุ่นนี้ถือว่าประหยัดขั้นเทพ ด้านไฟส่องสว่าง Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ระบบไฟแบบฮาโลเจนที่ให้ความสว่างใช้งานได้ดี แต่ถ้าใครอยากได้แสงแบบคมๆขาวๆอาจจะอัปเกรดเป็นหลอดเลดได้ ซึ่งตัวโครงสร้างไฟหน้ารองรับแบบง่ายๆ ไม่ต้องดัดแปลงมากระบบไฟท้ายให้ความสว่างชัดเจน และมีไฟเลี้ยวแยกชัดเหมาะกับการใช้งานตอนกลางคืนและถนนมืด อีกอย่างที่หลายคนคงอยากรู้คือฟีลลิ่งตอนขี่จริงๆ ว่าให้อารมณ์แบบไหน ถ้าให้สรุปแบบเข้าใจง่าย Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึก ง่ายไหลลุยได้ คือเป็นรถที่ไม่ได้เน้นแรงทะลุโลก แต่เน้นความสนุกคล่องตัวคนที่เพิ่งขี่รถเกียร์ใหม่ๆ ก็เข้าถึงง่ายคนที่เคยขี่รถใหญ่แล้วกลับมาใช้รถเล็กก็ยังรู้สึกมั่นใจ เพราะถ้านั่งสบายควบคุมง่าย และพาไปได้ทุกที่แบบไม่ต้องคิดมาก ในเรื่องความทนทานก็ถือเป็นจุดแข็งของแบรนด์ Lifan อยู่แล้ว รุ่นนี้โครงสร้างเฟรมแข็งแรงใช้งานหนักได้ไม่กลัวพังง่ายซ่อมง่ายอะไหล่หาง่าย และราคาถูกจนหลายคนเลือกใช้เป็นรถทำงานรถวิ่งส่งของหรือรถใช้งานในโรงงานขนาดใหญ่ความคุ้มค่าของ Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ตรงนี้แบบเต็มๆ สำหรับเรื่องข้อสังเกตรุ่นนี้ยังคงเป็นเครื่องคาบู ดังนั้นคนที่อยากได้ความทันสมัยแบบหัวฉีด อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ล้ำมากแต่ถ้าเรื่องความทนถือว่าเป็นข้อดีของคาบูอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ระบบจูนมาเยอะกว่ารุ่นก่อนๆทำให้ใช้งานง่ายกว่าเดิมมากส่วนเบรกหลังแบบดรัมบางคนอาจอยากได้ดิส แต่ในการใช้งานทั่วไปถือว่าเอาอยู่ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ สำหรับราคาค่าตัวเมื่อเทียบกับสเปคความทนและความสามารถในการใช้งานหลายรูปแบบ ต้องบอกว่า คุ้มมาก เพราะคุณได้รถที่ใช้งานจริงได้ทุกวัน ทนทานประหยัดซ่อมง่ายใช้ได้นานเหมาะกับทั้งวัยรุ่นคนทำงานไปจนถึงคนที่อยากมีรถลุยๆราคาประหยัดไว้ใช้ในหมู่บ้านหรือชานเมือง Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอบโจทย์ครบทุกมิติ สรุปแล้ว Lifan Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานแบบสารพัดประโยชน์ คุ้มค่าประหยัดและดูแลง่ายให้ความสนุกในฟีลลิ่งการขี่แบบลุยๆ ที่ไม่ต้องลงทุนสูงเหมาะกับสายเดินทางไกลเบาๆสายทำงาน หรือคนที่อยากมีรถราคาดีแต่คุณภาพยอดเยี่ยม บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน